ตอนนี้นะครับอยู่ที่บริเวณ ทางกั้นรถไฟนะครับ ตอนนี้รถไฟธรรมดาขบวนที่ 262 นะครับกำลังจะเคลื่อนตัวออกจากสถานีบ้านโป่งนะครับ ตอนนี้อยู่บริเวณ โค้งบ้านโป่งนะครับ เสียงระฆังดัง จากวัดคิด นะครับ ในขณะที่ขบวน ธรรมดาที่ 262 นะครับ ต้นทางหัวหิน ปลายทางกรุงเทพนะครับ กำลังเคลื่อนตัวอย่างช้าๆนะครับ เพื่อผ่านบริเวณ ที่กั้นนะครับ ทางด้านเหนือของสถานีบ้านโป่ง แล้ว262ไปแล้ว นี่นะครับรถไฟธรรมดาขบวนที่ 262 ต้นทางหัวหินไปทางกรุงเทพ เข้าโค้งหน้าโรงเรียนสารสิทธิ์นะครับอำเภอบ้านโป่งนะครับไปแล้ว